ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของน้องนักเรียนที่รอสอบสัมภาษณ์ใน สาขานิเทศศาสตร์นะครับคณะศิลปศาสตร์นะครับเยอะทีเดียว นะครับ นี่ก็น้องนักเรียนสวัสดีครับน้องสัมภาษณ์เสร็จยัง
สัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกก็ตื่นเต้นค่ะ แต่พอเข้าไปก็ก็โอเคค่ะโดนตอบ
อ่าฮะ
ค่อนข้างที่จะตอบได้ค่ะ
ห้องหนูจากที่ไหนครับโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทำไมสนใจนิเทศศาสตร์
หนูชอบด้านนี้มากค่ะ หนูอยากเข้ามาเรียนเข้ามาหาความรู้เพิ่ม
อืม
เพราะว่าจบไปอยากจะเป็นแบบผู้คนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับ
ว้าวชอบด้านไหนพิเศษนะ มีหลายสาขานะหลายหลายวิชาอีก
ชอบวิทยุโทรทัศน์และภาพยนตร์ค่ะ
อ๋อประมาณ จ้าน้องอะไรครับนี่
น้องใบหม่อนค่ะ
อ่าใบหม่อนนะอ่าขอให้โชคดีจ้าขอบคุณครับจ้า
ค่ะ
ว้าวอันนี้ล่ะสองคนนี้กำลังทำอะไรขออนุญาตสัมภาษณ์นะยืนหน่อยยืนหน่อย นี่เลยยืนด้วยกันยืนด้วยกันยืนด้วยกัน
อ่า
อ้าว ว้าวแต่งตัวสวยเลยไหนมีโบด้วยเหรอไหนดูสิว้าวสวยเลยชื่อน้องอะไรกันครับแนะนำตัวหน่อย
อ่า น้องหมวยค่ะอ่าสถานภาพจันดามาจากโรงเรียนพิบูลมังสาหารค่ะ
อ่าน้องหมวยแล้วก็
กัปตันครับมาจากที่เดียวกันครับ
หมวยแล้วก็
กัปตันครับ
กัปตันนะครับหมวยกัปตันนี้ก็เลือก ตอนนี้รอสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่านิเทศศาสตร์
ใช่ค่ะ
ทำไมสนใจ นิเทศศาสตร์ครับหมวย
อ่าคิดว่าหนูอ่าน่าจะอ่าทำงานในสายนี้อะค่ะเพราะว่าดูเหมาะกับตัวหนูอ่าที่สุดแล้วอะค่ะก็เลยเลือกที่จะมาสัมภาษณ์ที่นี่เพราะว่าใกล้บ้านด้วยค่ะ
อ่า ที่พิบูลมังสาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วกัปตันล่ะ
อ่าชื่นชอบในสายงานนิเทศอยู่แล้วครับก็เลยสนใจที่จะมาลงที่นี่ครับ
ใครชวนใครมา
อ่าหมวยเป็นคนชวนก่อนครับ
อ่า หมวยนี่รู้สึกว่าแต่งตัวแบบอ่าชอบสวยใช่ไหม
ใช
หนู่เป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยใช่ไหม อืมหนูรู้
ใช่ค่ะ
รู้ไหมว่าอยู่นี้เขามีเปิดกว้างนะเปิดอิสระในเรื่องของการแต่งกายด้วย
พอรู้มาบ้างค่ะหนูก็เลยสนใจมาเรียนที่มอนี้เลย
อ่า ถ้ามีโอกาสในการเรียนนี้ มาศึกษาที่นี่ คือยังไงต้องแต่ง
แต่งหญิงแน่นอนค่ะก็ต้องแต่งหญิงมาเรียนแน่นอนค่ะ
ชุดเครื่องแบบแบบไหนดี ว้า
ให้สมกับคำว่านิเทศศาสตร์มออุบลแน่นอนค่ะตามที่
ว ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
ดีไหมเขาเปิดกว้างเรื่องของความเท่าเทียม
ดีมากค่ะดีมาก
อืมครับ อ่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็เป็นไงประทับใจความประทับใจเป็นไงบรรยากาศ ในส่วนของบริบทมอบนพื้นที่แล้วก็
มอน่าอยู่มากเลยค่ะอาหาร
การดูแลต้อนรับ
ต้นไม้เยอะ
อร่อยอืม
อืม
มีรถรางด้วยมีรถรางบริการด้วยครับ
รุ่นพี่น่ารัก
เออ ดีจังเลยขอบคุณมากนะกัปตันแล้วก็น้องหมวยครับขอให้โชคดีจ้าอ่ะไปเตรียมตัวเลยครับนี่คือบรรยากาศนะครับทุกคนทุกท่านครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศในส่วนอื่นๆต่อไปนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ